ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ กลุ่มเสื้อแดงอุดรธานีได้แจ้งความเอาผิดศาลรัฐธรรมนูญ ภายหลังจากได้มีการวินิจฉัยให้การเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 เป็นโมฆะ สมาชิกชมรมคนรักอุดรประมาณ 300 คน ได้เดินทางมายังสภ.เมืองอุดรธานี เพื่อแจ้งความเอาผิดคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ปฏิบัติหน้าที่โดยบ่ชอบ จากการวินิจฉัยให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เป็นโมฆะ กับพันตำรวจเอกชวนชัย ชนะบัว พนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิรับดำเนินคดี โดยมีนายประสิทธิ์ วิชัยรัตน์ หรือดีเจ จ.ใจเดียว นายจักรพงษ์ แสนคำ หรือดีเจก้อง เป็นแกนนำ นายประสิทธิ์ วิชัยรัตน์ หรือดีเจ จ.ใจเดียว เปิดเผยว่า การกระทำของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่สั่งโมฆะการเลือกตั้ง ถือเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นเจตนาที่จะทำให้สู่สถานการณ์ เพื่อแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลาง ซึ่งประชาชนส่วนหลายของประเทศนี้บ่อาจจะยอมรับได้ และจึงได้มาร่วมกันแจ้งความในครั้งนี้ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดร เบิ่ง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน